มาเบิ่งวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันสำหรับมือใหม่ไผบ่ฮู้สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็มีถาดและก็ประแจแหวนเบอร์สิบเก้าและก็โซ่รัดกอง โซ่รัดกองเป็นจังไหนเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดนะครับอันดับแรกถ้ารถเฮามาแต่ทำงานใหม่ๆนะครับมันร้อนนะครับให้เฮาถ่ายได้เลยนะครับแต่ระวังความร้อนของน้ำมันเครื่องแต่ถ้ารถเฮาจอดไว้กับที่เครื่องเย็นเฮาต้องสตาร์ทวอร์มเครื่องก่อนโอเคไปเบิ่งขั้นตอนกันครับขั้นตอนที่หนึ่ง ปลดเกียร์ เหยียบคลัตช์สตาร์ท เฮาจะวอร์มเครื่องไว้สิบนาทีแล้วดับเครื่องเอาถาดมาล่องค่ายน็อต เอาบักโยมึงเป็นหยังคือกลมนั่นน่ะ
อย่ามันจำบ่ได้เนาะมันหัน
<laughs> อ่าสาเหตุที่มันกลมแบบนี้เพราะว่า มันจะสับสนนะครับระหว่างน็อตปลายชี้ขึ้นกับปลายชี้ลงมันขันต่างกันนะครับเพิ่นก็เลยต้องก้มหัวลงเอาก้มหัวลง อ่าเพิ่นจะขันแบบนี้นะครับ อ่ายกมันจังจะออกเบิดอีกข้างหนึ่งอยู่นี่ อ่า แนะนำให้เป็นถาดใหญ่นะครับความจุน้ำมันมันประมาณเจ็ดลิตรกว่านะครับเจ็ดลิตรกว่ามันถาดถาดหน่อยมันจะหล่นนะครับก็จะถอดฝาครอบตรงนี้ออกนะครับเวลาเขาเติมนะครับน็อต เอาถาดห้องเลยเด้อ เฮาก็ใส่ผ้าสะอาดเช็ดสำหรับกองลูกไม้เฮานะครับตามคู่มือเพิ่นระบุเนาะตามครูบาอาจารย์เพิ่นอบรมมา ให้เฮาเอาน้ำมันทาตรงซีลยางเพื่อป้องกันบ่ให้มันฉีกขาดเนาะครับ น้ำมันเครื่องนั่นแหละครับท่าพอใส่เขาก็หมุนไปทางขวาธรรมดานี่แหละครับ หมุนให้ตึงมือก็พอนะครับตัวนี้บ่ได้ใส่สูบรัดเข้าไปเด้อบ่ต้องย่านมันหัว เอาซ้ำแห้งไว้แห้งมันนั่นล่ะ โอเคหลังจากที่เขาเปลี่ยนกองเรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องก็ไหลจนเบิดแล้วพอไหลเบิดแล้วนะครับเฮากะ อุดปลั๊กทั้งสองข้างไว้นะครับ น็อตอุดนะครับมันจะมีประเก็น ให้เฮาเบิ่งประเก็นนำเด้อนะครับเด้อประเก็นทองแดงมันต้องมีก่อนเฮาอุดนะครับ ตอนเฮาขันน็อตเข้าไป ถ้าบ่ใส่น้ำมันเครื่องมันก็จะหัวนะครับ พอใส่เข้าไปแล้ว ก็ขันให้แน่นนะครับ เฮาเติมน้ำมันเข้าไปนะครับเลื่อนเครื่องยนต์สี่สูบน้ำมันมันก็อยู่ประมาณเจ็ดลิตรกว่านะครับให้เราเตรียมไปเลย แกลลอนหกลิตรหนึ่งแล้วก็แกลลอนสามลิตรหนึ่งนะครับเฮายึด การวัดเป็นหลักนะครับ ประมาณเจ็ดลิตรเฮาก็มาดึงบึงนะครับ น้ำมันต้องอยู่ในขีดบนพอดีนะครับ อ่าขีดบนตรงนี้เสร็จแล้วเฮาก็ไปสตาร์ทรถนะครับ โดยปกติไฟแรงดันน้ำมันเครื่องเฮาสตาร์ทติดมันต้องดับนะครับ